สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเขียนโปรแกรมแม่สูตรคูณโดยใช้คำสั่งทำซ้ำหรือคำสั่ง while นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะประกาศตัวแปรที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเรียกใช้คำสั่ง while ครั้งที่ 1 เพื่อสร้าง user interface ให้ผู้ใช้ป้อนแม่สูตรคูณตามที่ต้องการนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็เรียกใช้คำสั่ง while ครั้งที่ 2 และเขียนเงื่อนไขให้ i ทำซ้ำ 12 รอบตามแม่สูตรคูณ จากนั้นใช้คำสั่ง printf เพื่อดูผลการคำนวณจากโปรแกรมค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนที่ 4 และ 5 นะคะ จากโจทย์ที่กำหนดให้มีการหน่วงเวลาและเคลียร์หน้าจอ เราเลยเรียกใช้ sharp include window.h เพื่อใช้คำสั่ง speed เพื่อหน่วงเวลา และใช้คำสั่ง system clear เพื่อล้างหน้าจอค่ะ สำหรับหน้านี้ก็จะเป็นผลการรันโปรแกรมนะคะ ในการเรียกใช้แม่สูตรคูณแต่ละครั้งจะหน่วงเวลาที่ 10 วินาที จากนั้นจะถูกล้างหน้าจอ แล้วให้ user ป้อนแม่สูตรคูณแม่อื่นๆตามที่ต้องการค่ะ